กราบสบายดีอีกครั้งเนาะพี่น้อง กราบสบายดีตอนสวยๆ บ่ายๆ <laughs> สบายดี
ทุกคน ฝั่งลาวฝั่งไทย
อันนี้ยายไล่ ยายแหล่ <laughs> ยายไล่ ยายแหล่ มาห่อข้าวต้มเด้อมื้อนี้เด้อ แล้วก็แม่เฒ่าเหมือนเนาะ แม่จันทาเนาะมื้อนี้ เตรียมการเตรียมงานห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย เฮ็ดขนม อาจสิบ่ เบิ่งอาจสิบ่วุ่นวายปานใดเนาะ เฮือนกัปตันเฮ็ดบุญกะแบบว่าเฮ็ดง่ายๆ การเฮ็ดพอแล้วพิธีเนาะ เอื้อยแต่น้อง มื้ออื่นพู้นเด้อสิชุลมุนเนาะพี่น้อง มื้ออื่นพู้น
มื้ออื่นนี่อย่างดุเดือด
<laughs> มีนักร้องมาแต่วงแสงเดือนนำพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่ กัปตันนี่แหละแสงเดือน นักร้องเนาะ ร้องเองโลด นี่ห่อข้าวต้มเนาะ พี่น้องก็คือสิเห็นหลายเลยแหละ ห่อข้าวต้มนี่ก็แบบทำแบบเดียวกันเบิดเนาะ ที่แน่ๆ ก็คุณจอยกำลังไง คุณจอยมันกำลังไงสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งมื้อนี้
ตำบักหุ่งพี่น้อง
ตำบักหุ่งแล้วก็ทอดปลาทูเนาะพี่น้อง หากินยากอยู่ประเทศลาวปลาทูนะ เพราะว่าประเทศลาวบ่มีทะเลพี่น้องเอ้ย นำเข้าจากโซเวียตนามเนาะ
มีแต่น้ำคลอง
ปลาน้ำคอง ปลาน้ำโขงบ่ได้ค่อยได้กินดอก ตึกแหบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ตึกเป็นอยู่แต่ตึกบ่หมานคือไอ้นายพรานหำแหล่ นายพรานหำแหล่ เบิ่งเขาตึกเบิดมื้อจนค่ำบ่ได้ นายพรานหำแหล่หว่านแหลงบาทเดียวได้ปลาใหญ่ เขาจะมาฮ้ายเธอ ตึกบาทเดียวเขากำลังขึ้นเมือ เขาขึ้นเมือหมอหว่านจากลง โอ้ย เขาบอกกูหว่านเบิดมื้อยังบ่ได้ มึงหว่านบาทเดียวไปแหละเขาว่า
ลูกไปทำไม
เห็นเด้ลูกแม่เฒ่านี่นะ
<laughs>
หมอไปตึกกันอยู่ก้นตาดบักโม่บักเนว บักโม่นั่นบ่ได้พอโตปลาน่ะ ทำแม่พอได้เจ็ดโต มันกันซำนี้ซำนี้ โม่จะมาแก่นี่เหมือน
หมานไผหมานมันเด้ เห็นว่าเฮ็ดกะ
บุญไผบุญมันพี่น้อง
หว่านลงบาทเดียวก็ได้ โอ้ เจ็ดโตปลากด
เอาเนาะ เฮาก็สิจึ้งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่ใหญ่เหมือนกำลังดังไฟเนาะพี่น้องเนาะ นายใหญ่เหมือน
พี่น้อง อันนี้สิดังไฟต้มข้าวต้มพี่น้องเอ้ย
ใหญ่เหมือนดังไฟสิต้มข้าวต้ม ถ้าพอพุ้นผ้าพุ้นมีดไว้เนาะ เพื่อซอย
งานพี่น้องเอ้ย สบายดี พุ้นมีดได้นี่ เกี่ยวไว้งานได้นี่
พุ้นผ้าพุ้นมีดไว้เพื่อซอยซี้นงัวเนาะ มื้ออื่น บ่พอมื้ออื่นตอนตี 3 นี่บ่นี่นะ เนาะ แม่นแล้ว มื้ออื่นตอนตี 3 นี่แหละนี่ ซอยเนื้องัวจิ้มจุแจ่วเพี้ยคักๆ พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่ กินคาโคงโลดนะ กัปตันเห็นนะ จังแซ่บ เพิ่นนั่งเฮ็ดเป็นจูเป็นแก๊งเลยพี่น้องเอ้ย แก๊งนี่จักเฮ็ดหยังแก๊งอันนี้ มีหลายแก๊งเด้
เผาก็ค้อนนะ
อันนี้มีหลายแก๊งเนาะพี่น้อง อันนี้แก๊งไอ้
สบายดี
แก๊งย้อนยุคอันนี้นะ
สบายดี
มีสองแก๊งเนาะ แก๊งไอ้ แก๊งสมัยผมเปลี่ยนสีอันนี้ <laughs> กะซ่างแล้วยังบ่ส่ำผู้นี้
แก๊งเฮ็ดข้าวหมาก
70 แหละ ห่อกอกหมากกอกยาเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อนของแม่ใหญ่นะ
เฮ็ดกอกหมากกอกยานี่ตามฮีตคองประเพณี
ตามฮีตคองประเพณี
72 73 แหละ
ข้าวหมาก
บ่าวกัปตัน นั่นเพื่อนของแม่ใหญ่ เพิ่นหยิบขัน
นี่หมู่แม่ใหญ่ทุ้มอันนี้
ให้ฝีมือเพิ่นนะมาเฮ็ด
มีแม่ใหญ่พันธุ์ มีแม่ใหญ่จันโทจันทา เพื่อนเพิ่น
ใส่ขันหมากเบงตัวหยิบแล้ว
พูดให้ครูไปเบิ่ง
ใส่จับยกขึ้นมาเบิ่ง โอ้ งามได้พี่น้อง งามได้ผู้ เด้
ยังบ่แล้ว
ฝีมือเพิ่นยังบ่แล้ว ตีนมันทันละห่อเนาะ
อันฝีมือแม่เพื่อนเพิ่นน่ะบ่ท่อแม่ใหญ่ทุ้มจักคน แม่ใหญ่ทุ้มอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเนาะพี่น้อง ใหญ่ทุ้ม
แต่ว่ามาเฮ็ดนำเพิ่น
อันดับหนึ่งในสายตาของกัปตันเนาะ แต่คนอื่นบ่แน่นะ <laughs> จังได้ฮักกะย่องแม่ใหญ่เฮาไว้ก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> แม่ใหญ่พันธุ์รองแม่ใหญ่ทุ้มพี่น้อง ทีมงานเพิ่นยอมรับแล้ว แต่งตั้งให้แม่ใหญ่ทุ้มอันดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ไปถามแม่ใหญ่จันโทจันทาดู ฝีมือแม่ใหญ่ทุ้มอันดับใด
ฮะ ผู้สาว ผู้สาวพี่น้อง หมู่น้องบูม หมู่มึงก็มีคนเป็นตาฮักส่ำนี้อยู่ลอย <laughs> อาย อาย บ่ลอย มีคนเป็นตาฮักแบบนี้อยู่ จักคนหมู่มึงน่ะ
คนเดียวนี่แหละ
หมู่คนเดียวนี่นะ โอ้ย
ในมันเอาไว้เด้อจอย
โอ้ เหิมเกินละมั้งนี่ พอดีป่ะ เออ <laughs> ห้ำกอก ทางหน้าห้ำกอก
โอ้ย สีขังงามเนาะ
หุงขังบ่จะ บ่ หุงขังมันแดงกว่านี้
สีบ่หุงขังแล้วนะ มันบ่ทันเพิ่มคักเด้
โอเคเนาะ พักกล้องไว้ก่อนเด้อพี่น้อง 6 นาทีแหละ พี่น้อง เฮ็ดกินเที่ยง เฒ่าแม่ทอดปลาทูเนาะ ทอดปลาทูพี่น้องเอ้ย จอยกำลังโชว์ฝีมือ ตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ เฒ่าแม่ไปเก็บมาแต่ไสนี่นะ บ่แม่ เก็บมาแต่ไสนี่นะ เออ ปลาโต เทิงหมากกอก เทิงหมากนาวพี่น้องเอ้ย
ล้างซะก่อนได้หม้อของนาวนะ บักเล่นไปอยู่เทิงเลยนะ
ไอ้เจ้าของนั่นตามความประทานมา
สองครกเว้ย เออ เออ ผู้เฒ่าครกหนึ่ง เฮาครกหนึ่ง เออ จอยโชว์ฝีมือพี่น้อง เจ้าก็เคยตำติจอย จอยใส่ลงไปแล้ว เป็นของยายเงิงเนาะ ครกของผู้เฒ่าเพิ่นนะนี่ จอยทำไมน่ารักจังวันนี้วะ โอ้ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินเนาะมื้อนี้เนาะ จอย ฮะ อิหยังอีก แป้งนัว จอยน่ารักเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินเด้อมื้อนี้ มื้อนี้อีกเบิดมื้ออีก แต่มื้อแลงนะขอเพิ่นว่าห้ามใช้เพิ่นว่า <laughs> ห้ามใช้เพิ่นว่าตอนกลางคืนนะ ฮะ ว่าได้ยินข่าวว่ามีนักร้องมาแต่วงแสงเดือนเพิ่นว่าห้ามใช้เด็ดขาดเพิ่นว่า
เออ เพิ่นสิโชว์แอว
สิมาร่อนเต็มที่เพิ่นว่า
ได้ ได้
กลางคืนสิมาเสิร์ฟไผจอยเอ้ย บ่มีมาดอกกลางคืนน่ะ มีแต่ม่วน
ได้ อันนี้บ่ได้มัด
ใส่ลงไปพี่น้อง
มัดแล้วก็ลวก
มัด เออ ก็ลวก แต่เขาถึงก็ง่าย สั่นบ่ มาได้จังทำมัดบ่
แนมมาดูจอย แนมมายิ้มให้กล้องดู โอ้ เทิงหมากกอกหมากนาว ถือว่าแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเห็ดจอยเห็ดอยู่เห็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเฮ้ยเอามาซิมดูเฮ้ย มาซิมดู ตันซิม
ตามไปต้มพระเจ้า
ตันซิมเหรอ
โอ้สมบัติ
เฮ้ยสุกเลยเฮ้ย
บ่
อีกซะ หาเขาว่าอู้แซ่บแล้ว เขาว่าโอเคปากตัวตายชงใช้ปากตัวตายเฮ้ย หากระทรวงไข่พี่น้องเอ้ยมาเห็ดอีกแล้ว บ่แม่นกัปตันใจร้ายเด้อพี่น้องเด้อ นางว่าไหวนางว่า กัปตันโทรบอกว่าจอยคันบ่ไหวก็บ่มาก็ได้เด้อนางว่าบ่เป็นหยังไหวแม่นบ่จอย
ไว้อยู่ท่าบ่เป็นหยังดอก
นั่นนางเว้าเองเด้อพี่น้องนางเว้าเองเด้อ
ใช่แน่ครับ เป็นยานะ
บ่แม่นกัปตันบังคับให้มาเฮ็ดได้พี่น้อง จอยเพิ่นว่าไหวเศร้าแล้วเพิ่นว่า
แต่ว่าห้ากินยาใช่ไหม
<laughs> ต้องกินยาจึงมาเฮ็ด โอ้ยน่าสงสารนาง
ต้องปวดเท้าเด้อ
โอ้ยขนาดผ้าผู้เฒ่าก็ยังพิษล่ะ
เห็นปะ
ผู้หนุ่มก็เอาลื่นประมาณ4หมากเลย โอ้ หน้าตาจอยฝีมือจอยอู้ยตำบักหุ่งใส่มะกอกมะนาว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยไปน้อง
ตำบักหุ่งนั่งเรียบร้อย ตัวนี้เป็นโขกของซุมเฮากินโอ้ย จำไม่ได้ปากที่บ่เวอบ่วะ
หืม
บ่มันสิบ่เข้ากันเนาะเว้ย
ข้าใส่บางตัวนะบิ๊กตัวใส่ซื่อเด้อมาสิค่ายเครื่อง
มันสิบ่เข้ากันมันสิบ่เข้ากัน โขกที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำตาลรสดีบ่ใส่บ่เฮ้ยขะนอ
บ่
<laughs> ตำบักหุ่งใส่ขะนอนี่โอ้คือสิคัก โอ้ฮ้อนเอ้าขนาด ข้าวเตี้ย
เตี้ยไอ้นางซื้อมาเด้
บ่แม่นโทรศัพท์อ้ายโทรศัพท์ป้าแหนนสร้างดังก็สร้างมัน นี่สาวแพงไปหั่นผักมาละ พี่น้องป้องปายเบิดสุขูสุคนเด้อ
ท่านผู้ชม
โอ้ย ขนาดคนบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะยังวุ่นวันวุ่นวันยังฮ้อนอากาศก็ฮ้อนแท้ๆ
เบิ่งดูหายายเบิ่งดูหา
คนมื้ออื่นนี่แฮ่งสิบ่เว้าพี่น้องเอ้ยอากาศ
ตั้งไหน
นี่สะเดาเฮาปะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มักผักสะเดาดอกสะเดา ยามนี้ดอกมันก็สิเริ่มอึดๆแน่ล่ะ
อยากมาใส่แม่อยากมาใส่หมัดเตี้ยนกาบเตี้ยนดำ
มา
ใส่ซ้ำเนี่ย
ก็เลย
ได้อีกหน่อยนึง
ปาตัวใส่แบบเซฟแบงค์เลยนะจอย ฮะ โจก โอ้ย
นี่เด้อนี่เด้อพาน้ำลังเด้อ
เซฟแบงค์มา โอ้ย ลงเลยบ่เฮ้ย ซีมก่อนเป็นแนวไหน
บ่เผ็ดบ่นี่เออบ่เผ็ดจะไปป้า
ปึ๊บ ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว อ้าวลงไป ลงไปพี่น้อง ส้มตำระเบิดพี่น้องเอ้ย เอาบลึ้ม โอ้ โขกบักไง ตามจอยยวกจั่วจั่ว โอ้ยเสียงดังฟังชัดพี่น้อง
ชิมไม่ได้
ตัวนี้ผ้าเพชรตัวนี้ผ้าเพชรตัวนี้
ชิมดู
ชิมบ่ได้กระเพาะ ชิมบ่ได้เจ้า
เออ
มาข่อยซิมเองจอย โอ้จองกันใหญ่เท่เด้เนาะพี่น้องเนาะ มา
พ่อยังบอกมา
น้ำตาลเฮ้ย
ได้บอกพ่ออยู่
พอ น้ำปลา
เบิดกันอยู่แม่เอ้ย
เป็นน้ำปลา
พอพอ โอเคโอเค เออ หูดับตับใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ตักตักตัก เป็นไง ไม่รู้รสชาติเลย
พอเลยครับ
พอแล้ว
ต้องน้ำตาลจะเบิดหรือเปล่า
เออ โอ้โคกใหญ่ ใหญ่ซะเหลือเกินพี่น้อง โอ้ย มามามา โอ้ย หมักนาวยายดำเนาะหมักนาวยายดำหมักกอกยายดำมา
อืม
ดูสิ ดูสิพี่น้องหน้าตานะ น่ารับประทานมากเลย โอเคพี่น้องฝีมือสาวจ่อยก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ติดตามตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ
อันคนละสอง
โอ้ฝีมือดีขนาดจอยเฮ็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี